สวัสดีครับท่านผู้ชมครับอาจารย์หนานต่อยกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับวันนี้เป็นวันที่ 11 ครับของการลืมตา ขึ้นมาดูโลกของเจ้า โบนัสครับจริงๆแล้วคุณปู่อยากจะเรียกชื่อมันว่าเจ้า บุญมากเพราะว่าแม่เขาเป็นลัมปีสกินในขณะที่เขาท้องแก่ๆเลยนะครับแล้วก็เป็นลัมปีสกินก่อนที่เขาจะคลอด 5 วันครับท่านผู้ชม วันนี้ผ่านมาเป็นวันที่ 11 แล้วนะครับอาการของแม่เขาก็ดีขึ้นครับท่านผู้ชมครับ รวมทั้ง เจ้า โบนัสหรือเจ้าบุญมากของคุณปู่เนี่ยนะครับไม่มีอาการติดโรคลัมปีสกินครับท่านผู้ชม ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับปู่ถึงขั้นกับตั้งชื่อว่าเจ้าบุญมากกันเลยทีเดียวครับเห็นไหมครับวัว 11 วันนะครับวันนี้ 11 วัน แม่ของเขานี่จะกลายเป็นสีม่วงอยู่แล้วครับเพราะว่าผมเองก็ใช้ยาม่วงนะครับในการ ไล่แมลงวันแล้วก็ทาบริเวณแผลของเขานะครับเจ้าบุญมากก็ กินดีกินเก่งครับท่านผู้ชม กินนมจวบๆเลยนะครับจริงๆแล้วเขาบอกว่าการที่วัวเป็นโรคลัมปีสกินเนี่ยนะจะทำให้ น้ำนมของวัว ลดน้อยลงนะครับแต่ว่าเจ้า โบนัส ลูกของเจ้าปีโป้เจ้าปีโป้แม่ของเจ้าโบนัสเนี่ยมีน้ำนมค่อนข้างที่จะดีครับท่านผู้ชมเพราะว่าเราสังเกตได้จากฟองบริเวณปากของวัวนะครับ มีฟองเกิดขึ้น ก็แสดงว่าน้ำนมเขาดีใช้ได้ครับท่านผู้ชมครับ อีกครั้ง หลายๆคนนะครับที่ผม ติดตามตาม YouTube ช่องต่างๆเนี่ยเขาบอกว่าวัวเนี่ยเมื่อเป็นลัมปีสกินแล้วเนี่ยจะ สามารถที่จะถ่ายทอดมายังลูกได้แต่ปรากฏว่าเจ้า บุญมากของเราไม่ได้รับเชื้อนะครับท่านผู้ชมนี่ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของวัวคอกนี้ครับ ก็ยืนให้ลูกกินนมนะครับ ท่านผู้ชมเห็นแผลตรงนี้ไหมครับ มันเป็นรอยลึกลงไปนะครับ ผมก็ใช้ copper ใช่ไหมครับไม่แน่ใจเดี๋ยว น่าจะ copper นี่แหละครับที่ผมซื้อมาอ๋อผมมีขวดให้ท่านผู้ชมดูครับ ไล่แมลงวันนะครับ สมุนไพร ตา copper นะครับใช้หยอดบริเวณที่ โรยบริเวณที่มันเป็นแผลนะครับ ท่านผู้ชมครับ ฟองเป็นฟองเลยครับนมน้ำนมนะครับแสดงว่าน้ำนมดีครับท่านผู้ชมครับ ก็ รักษาตามอาการครับท่านผู้ชม นอกจากนี้นะครับผมก็ใช้ ไอ้เจ้ากินดีมีชัย ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่ามันเกี่ยวข้อง กับการที่วัวเราไม่ติดลัมปีสกินหรือเปล่านะครับ เจ้า บุญมาก <laughs> เจ้าบุญมากหรือเจ้าโบนัส ครับ กินนมนะครับก็แข็งแรงดีครับวันนี้เป็นวันที่11อย่างที่บอกนะครับ อย่างน้อยๆก็ ทำให้เรารู้ว่าการดูแลวัวไม่ให้ทรุดไม่ให้โทรมนะครับหรือการบำรุงรักษาเขา ก็สามารถที่จะยังทำให้ ลูกของเขาไม่ติดโรคนะครับหลายคนบอกว่าหลายคนหลายคอกนะครับที่ผมเห็นแล้วก็สังเกตเห็นเนี่ย มีการติดเชื้อจากแม่ไปลูกนะครับแต่วัวคอกนี้ค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วล่ะครับว่า11วันที่ผ่านมาเนี่ยวัวไม่ได้ติดเชื้อลัมปีสกินแต่อย่างใดนะครับ นะฮะ ขนาดว่า เขาฉีดยาให้หลังจากวัวคลอดลูกแล้วประมาณ7วันนะครับถึงจะมาฉีดยาให้แม่เขา วัวคอกนี้ก็มีตัวเดียวนะครับที่เป็นอาการหนัก อีกตัวหนึ่งฉีดยาไปแล้ว ก็หายแล้วครับไม่มีแผลไม่มีตุ่ม นะครับ <coughs> ผมก็กะว่า จะเก็บไว้นะครับวัวตัวนี้เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะดีมากเลยทีเดียวครับ เป็นวัวที่ คุ้นมากนะครับลูบได้จับได้ ให้ลูกสวยนะครับน้ำนมดี นะครับ ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรครับเกี่ยวกับการที่วัวป่วยเป็นลัมปีสกินนะครับมีการดูแลรักษายังไงบ้างก็ นำมาแชร์มาบอกเล่าให้กันได้รับรู้รับทราบนะครับ ผมก็ดูแลแบบบ้านๆอย่างนี้แหละครับท่านผู้ชมครับ ก็มีการก่อไฟสุมไฟให้บ้าง ตามโอกาสตามจังหวะตามเวลานะครับ วันนี้ก็น่าจะพบกับท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากติดตามช่องอาจารย์หนานต่อยด้วยขอบคุณและสวัสดีครับผม